สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ย่าจะพามาดู คุณยายเขากำลังจะทำแกงไก่ใส่ฟักนะคะ แก๋งไก่ใส่บ่าฟักขิงแบบบ้านๆ เจ้า พริกแกงเราก็ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ย่าลัดขั้นตอนนะคะ ขอประทานอภัยด้วย ตอนนี้เรากำลังจะผัดไก่นะคะ ผัดไก่ใส่เครื่องแกงเนาะ ที่แม่ย่าเป็นคนตำนะ แล้วก็คุณยายเป็นคนคุมเนาะ ก็จะมีข่าตะไคร้นะคะ ข่าตะไคร้ แล้วก็เครื่องเทศต่างๆ เนาะ ที่เราเอามาผัดนะคะ นี่เราก็เตรียมจะผัดเสร็จแล้วเราก็เตรียมหม้อแกงนะคะ หม้อแกงดำๆ ของเรานะคะ นี่ค่ะ ตั้งน้ำไว้เลย พอผัดไก่เสร็จเราก็จะเอาไก่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนอีกนะคะ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมเนาะ โอเคค่ะ พอเราผัดไก่ให้หอมใช่ไหมคะ เราก็จะเอาน้ำที่เราล้างครกเนี่ยนะคะ ใส่ลงไป ตอนนี้แม่ย่าปิดไฟแล้วนะคะ คุณยายกำลังปอกฟักนะคะ กำลังปอกแล้วก็นี่แม่ย่าก็จะมาตักไก่ใส่หม้อแกงที่เราตั้งไว้เนาะ นี่ค่ะ เราก็เอาทุกอย่าง เครื่องปรุงทุกอย่างใส่เข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ก็มีผงปรุงรสเนาะ แล้วก็กะปิ น้ำปลานะ ที่เราใส่เติมท้ายไปนะคะ แล้วทีนี้ขั้นสุดท้าย พอน้ำมันเดือด นี่มันเริ่มเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้คุณยายเขาก็กำลังสับฟัก เราก็จะมาใส่ฟักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็คือน้ำแกงของคุณยายนะคะ แม่ย่าเป็นคนทำ คือสูตรคุณยาย สูตรบ้านๆ นะคะ โอเคค่ะ แกงฟักใส่ไก่วุ้นเส้น แก๋งฟักขิงใส่ไก่ใส่วุ้นเส้นเสร็จแล้วเจ้า นี่ก็คืออาหารของคุณยายนะคะ ที่เราทำให้ดูนะคะ รูปลักษณะก็เป็นอย่างนี้ แม่ย่าลัดขั้นตอนนะคะ สูตรก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ เราใส่พริกแกง เราไก่ไปคั่ว ใส่พริกแกงเสร็จแล้ว เราก็ผัดให้หอม แล้วเราก็มาเทใส่น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ น้ำร้อนนะคะ ต้มให้ไก่สุกนะคะ ประมาณสัก 20 นาที เราก็เอาฟักลงนะคะ เอาฟักลง เก็บไว้อีกประมาณ 15 นาที ฟักสุกแล้วก็เอาวุ้นเส้นลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ชิมรสที่เราต้องการนะคะ เติม น้ำปลานะคะ เติมน้ำปลา แล้วก็เครื่องปรุงมันมีอยู่แล้ว มันมีกะปินะคะ มีกะปิอยู่แล้ว เราก็ปรุงด้วยน้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เสร็จแล้ว เราพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ใส่วุ้นเส้นนะคะ แกงฟักใส่วุ้นเส้นนะคะ สูตรคุณยายมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้กินข้าวขาวคุณยายนะคะ นี่พร้อมเสิร์ฟได้เลย โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ